ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ Pailinsai ກໍຂີ່ເຮືອລ່ອງເນາະ ຈາກບ້ານເມືອງງອຍເກົ່າເນາະ ໄປທີ່ບ້ານໜອງຂຽວເມືອງງອຍນະ ນີ້ກໍຈະເປັນ ອ່າ ບັນຍາກາດເນາະ ຕາມລ້ອງແມ່ນ້ຳອູນີ້ນະ ນີ້ນະ ທິວທັດທຳມະຊາດເນາະ ງາມໆເລີຍ ມີພູຜາປ່າໄມ້ຢ່າງຂຽວງາມອຸດົມສົມບູນເນາະ ກໍຈະມີນັກທ່ອງທ່ຽວນະ ພາກັນຂີ່ເຮືອ ຂີ່ເຮືອຊົມວິວນະ ບາງຄົນເພິ່ນກໍຂຶ້ນໄປທີ່ ອ່າ ເມືອງງອຍເກົ່າເນາະ ເອີນະ ເອີ ຮັບສົ່ງນັກທ່ອງທ່ຽວນະ ພາທ່ຽວ ສຸດຍອດເລີຍ ຕອນນັ້ນນີ້ຈະເປັນຣີສອດ ອ່າ ເປັນຣີສອດນີ້ຈະຫາກໍເປີດໃໝ່ນະ ເຫັນນະ ສາມາດມາພັກຢູ່ຣີສອດນີ້ກໍຄັກຄືກັນເນາະ ຈະມິດໆງຽບໆເລີຍຢູ່ນີ້ນະ ຈະບໍ່ມີ ອ່າ ສັນຍານອິນເຕີເນັດເນາະ ຢູ່ທີ່ຣີສອດນີ້ເນາະ ເຄີຍມາພັກຊ່ວງທີ່ແລ້ວນີ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຊາວບ້ານນະ ເພິ່ນຂີ່ເຮືອມານຳນະ ຊາວບ້ານ ຢູ່ລຽບຕາມແມ່ນ້ຳອູ ແລ້ວກໍຈະມີຫຼາຍໆໝູ່ບ້ານນະນະ อ่าอยู่ต่อหน้านี่จะเป็นเรือนแพนะเป็นอีกอ่าหนึ่งบ่อนพักนะอยู่ที่หนองเขียวเนี่ยนะนี่นะเป็นแพนะติดอยู่แคมแม่น้ำนี่งามๆเลยเนี่ยเออบ่อนพักนี่นะคักเลย สามารถลงอาบน้ำก็ได้นะแถวนี้ก็จะมีบ่อนพักนะเพิ่นห้าก็เปิดใหม่นะอยู่ต่อหน้าเนี่ยบ่อนพักเปิดใหม่แคมแม่น้ำอูนะก็เมื่อกี้รถไปนะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะเอออันนี้ก็จะเป็นจุดใจกลางหนองเขียวนี่นะนี่นะฮอดแล้วนะ เป็นขัวข้ามแม่น้ำอู นี่นะ นี่จะเป็นท่าเรืออยู่ บ้านน้องเขี้ยวนะนี่นะเมืองงอยนะ อ้าวนี่นะ ขัวข้ามแม่น้ำอูนะวิว งามๆเลยก็จะมีเรือ หลายๆเลยนะอยู่นี่เนาะ จุดท่าเรือ นี่เนาะมันก็จะรับส่ง อ่าผู้โดยสารนักท่องเที่ยวเนาะ ขึ้นล่องไปมาเนาะตามล่องแม่น้ำอูนี่นะ
เห็นไหม
นี่นะ
แล้วลักเรื่องมึงเห็นแต่กันจริงมันมาดึงเสียโครหนึ่งลงฟังในเพจว่า
สุดยอดเลย อืม นี่นะ
ให้ค่อยไปฮอดหงหม้อคันเขาเลิกกันอะไร
ยอดเลยเนาะอยู่ตอนหน้าก็จะเป็นท่าแดงนะ ก็แค่หน้านี้ก็คือบรรยากาศเนาะที่พาชม เนาะขี่เรือเนาะ ตามล่องแม่น้ำอูนี่เนาะ ก็บริษัทก็จะขอลาไลฟ์สด ไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกคนเนาะที่ เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี